สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องคนตอนนี้ครับ ก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสกจะมาแลงเรื่องสรรพคุณ ของดอกดาวเรือง ที่มีสรรพคุณแก้อาการปวดหัวแก้ไข้แก้กล บำรุงสายตา แก้ปวดประจำเดือนครับโดยการมาชงเป็นชากินนะครับ วิธีการทำกับเพื่อนๆครับวิธีการทำให้เพื่อนๆนะครับ เอาแต่ดอกครับเอาแต่ดอกดาวเรืองไม่เอาทานนะครับ ทานดอกสีเขียวนี้ ไม่เอาครับ เอาแต่ดอกครับ ไปล้างน้ำสะอาดครับล้างน้ำสะอาดหรือไปตากแดดให้แห้งกับเพื่อนๆครับ แล้วมาคั่วไฟที่นึงครับ คั่วใส่ครับเพราะว่าให้แห้งสนิท เก็บรักษา ไว้ได้นาน แล้วก็ใส่ในขวด โลขวดแก้วปิดฝามิดชิดครับปิดฝามิดชิด การนำมากินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาดอกดาวเรือง ที่คั่วไฟแล้ว ที่แห้งแล้ว สักยุ้มมือกับใส่ในน้ำร้อน ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับเผื่ออะไรครับเผื่อให้ตัวยา ได้ออกมา เต็มที่ก่อน เริ่มมากินได้ครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสรรพคุณ ของดอกดาวเรืองที่มาช่วงเป็นชา ดอกดาวเรืองมากินเพื่อรักษา อาการปวดหัว อาการคาย บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ แก้อาการปวดประจำเดือนครับ เพื่อนๆครับ ดอกดาวเรืองก็มีโทษนะครับมีโทษ กินมากเกินไปก็ไม่ได้ครับ กินติดต่อกัน นานเกินไปก็ไม่ได้ที่สำคัญกับเด็กผู้หญิงมีครรภ์ผู้หญิงท้อง ไม่ควรกินเด็ดขาดครับ ก็คลิปนี้ครับ หนุ่มเสกเอาสรรพคุณ ของดอกดาวเรือง วิธีการมาช่วงเป็นชากิน มาบอกเราก็สิเป็นเพื่อน ขอบคุณมากมายครับ ที่รับชมรับฟังครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ